อ่ะ
ยังไงฮะคุณ
เรื่องที่สามก็เป็นเรื่องสุดท้ายของ
น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายในค่ำคืนนี้แล้วครับ
ของค่ำคืนนี้อ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่อง เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นจริงนะคนที่เอามาเล่าเนี่ย
หรอ
อืม
อันนี้เรื่องเกิดขึ้นที่
อ่าน่าจะในกรุงเทพนี้ก็ฟังมาอีกทีไง
อ๋อ
ฟังมาเป็น มี เอางี้ดีกว่า คือมีคู่รักวัยรุ่น
อืม
คู่หนึ่งดีกว่า
อืม
ที่เข้าไปเรียนในเมือง
อ๋อฮะ
แล้วเขาอ่ะก็ใช้ชีวิตอยู่อยู่ด้วยกัน
อืม
เหตุการณ์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นว่าด้วยที่ผู้ชายอ่ะ
อืม
ไปนอกใจผู้หญิง
อืม
แล้วตอนนั้นก็เป็นนักศึกษาไงด้วยด้วยด้วยความที่เจอคนเยอะอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสสูงอ่ะ
อืม
อืมผู้ชายก็ นอกใจน้องผู้หญิงคนนี้ แล้ว อยู่มาวันหนึ่งเนี่ย น้องผู้หญิงเขาจับได้
อืม
อืม เขาจับได้ว่าเออคนเนี้ยแบบแอบนอกใจนะปันใจนะด้วยความที่รักมาก คืนนั้นอะนอนอยู่ด้วยกัน นอนในห้องเดียวกันเนี่ยแหละ
อ่า
ผู้หญิงก็พูดขึ้นว่า เขาทนไม่ไหวแล้ว เขาจะฆ่าตัวตาย พูดเสร็จผู้หญิงก็ เดินออก ที่ระเบียงไปแล้วก็โดดลงมา
หึ
อืม
โอ้โห คือไม่ขู่แค่บอกว่ากูจะตายแล้วก็เดินออกไปแล้วก็
อืม อืม โดดเลย
โอ้เออเออ
อืมโดดไปปั๊บ ก็เสียชีวิต
อืม
อืม แล้ววันนั้นก็เป็นเรื่องเป็นราวอะไรจัดงานศพเสร็จคือด้วยความที่น้องเด็กผู้ชายนั้นนะ อ่าเป็นนักศึกษาอยู่จะย้ายหอจะย้ายอะไรอ่ะ
อืม
ก็ยังไม่มีตังค์ที่บ้านก็แบบค่อนข้างที่จะฐาฐานะยากจนอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็แปลว่าคุณต้องอยู่ในสถานที่เออเออ
ต้องอยู่ตรงนั้นอ่าต้องอยู่ที่นั่น แล้ว อ่า อยู่แม้วันที่คืนที่หนึ่งคืนที่สอง คืนที่สามเขาเริ่มฝัน
อืม อืม
ฝันถึงผู้หญิง คนเนี้ย แฟนเขา
อืม
มามาถามว่าไปอยู่ด้วยกันไหม
อืม
มาถามไปอยู่ด้วยกันไหม ในฝันเขาก็บอกว่าเออ ช่วงเนี้ย เขา เขายัง อยากมีอนาคตที่ดีอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ยังยังไม่พร้อมยังไม่ไป อะไรเงี้ย แล้วเขาก็ฝันอย่างเงี้ยทุกคืนทุกคืน
อืม
พอน้องผู้หญิงคนเนี้ย มาถามว่า มาอยู่ด้วยไปอยู่ด้วยกันไหม
อืม
ไปอยู่ด้วยกันไหมอะไรเงี้ย
อืม
อ่า ด้วยความที่แบบเขาต้องเรียนต้องอะไรด้วยหรอเขาก็แบบ เครียดเอาเรื่องเนี้ย ไปปรึกษาเพื่อน
อืม
อืม เพื่อนก็พาไปหาอาจารย์ นี่อาจารย์ว่า ถ้าอย่างเงี้ยต้องแก้โดยการที่ว่า นอนใต้เตียง ให้เขานอนใต้เตียงเจ็ดวัน
อืม
อืม
ทำอ๋ออ๋ออ๋อ
เขาก็ทำอย่างนั้นเลย เขาก็นอน กลับมาห้องเรียนเขาก็ นอนใต้เตียง
อ่า
ไม่นอนไอ้ข้างบน อยู่อย่างนั้นน่าจะวันที่เจ็ดมั้งอีกวันหนึ่งเขาสอบเขาต้องสอบพอดี
อืม อืม
อืม พอถึงเวลาสอบเพื่อนเขาเฮ้ย ทำไมมันไอ้เพื่อนกู มันยังไม่มาวันนี้ วันนี้ทำไมยังไม่มาวะ
เจ้าตัวเนี่ยเหรอ
อืมคนคนเนี่ยเพื่อนก็เลยเออโทรหาก็ไม่รับ
เออเออ อืม
ก็เลยไปหาที่
อืม
หอ
เออ
ไปเคาะประตูเคาะยังไงก็ไม่เปิด
เออ
อืม ก็เลยขอกุญแจสำรอง ของไอ้ที่หอไหน
เออ
เปิด เอามันล็อก ไอ้นี่ไว้นี่วะ เลยอ่าล็อกกลอนไว้
กลอน เออ
สุดท้ายก็ต้องพัง
พังเข้าไปเลยเหรอ
อืม
เออเออเออ
พังเข้าไปปุ๊บ มองหาเพื่อน ที่ไหนก็ไม่เจอ
เออ
ก็เลยเฮ้ยเขาบอกมันนอนใต้เตียงเนี่ย
อ๋อมันเล่าให้เพื่อนฟังด้วยเออเออเออ
อืม ไม่เพื่อนน่ะเป็นคนพาไปหาแล้วไม่แนะนำเพื่อน
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า มันก็เพื่อนเขาก็ดู เจอเพื่อนตัวเองนอนตายอยู่ใต้เตียงนี่
ตายเหรออยู่ใต้เตียง
เออ
เออเออเออ
เรื่องก็ พอเพื่อนเขาตายเสร็จ เขาก็เหมือนข้องใจแบบอาจารย์บอกมาแล้วว่า
เออ
ว่า ทำอย่างเงี้ยแล้วแบบจะไม่เจอเหตุการณ์แบบ
เออ
ผีมาตามหาอะไรเงี้ย
เออเออ
อืม อาจารย์ก็พูดแบบแบบว่า เอ่อ ตอนผู้หญิงเขาดูเขาเอาหัวลงหรือเปล่า
เออ
โดนโดดมันต้องหัวลงอยู่แล้วใช่ไหม
ก็ไม่น่าเสมอไปแต่ก็เออ
อืม อย่างนี้ก็ความซวยของเพื่อนละ
อืม
ถ้าผู้หญิงเอาหัวลงอ่ะเขาก็ เวลาเขามาเขาก็จะเอาหัว เขาก็จะเห็นคนที่นอนอยู่ใต้เตียงไง
อ๋อ
เออประมาณนั้น อันนี้ก็ฟังมาอีกที
อ๋อกู อันนี้เรื่องจบยัง
จบแล้ว
เออ
เออ
กู get ละตอนแรกกูงงว่าเอ๊ะทำไม
เออ
ทำไมถึงต้องให้ไปนอนใต้เตียง
อืม
แล้วทำไมถ้านอนใต้เตียงแล้วมันถึงมันถึงจะ มันถึงจะหาไม่เจอ
อืม
แต่เรานอนใต้เตียงแล้วทำไมมันถึงเจอ
เออ
อ๋อกู get แล้วว่า ตอนที่ผู้หญิงโดดไปอ่ะมันเอาหัวลงแปลว่าเวลาผู้หญิงมามาหา
อืม มันก็จะเอา
มันก็จะมาแบบกลับหัว
เอาหัวลงมา
เออ
ถ้ามึงนอนใต้เตียงอ่ะ ยังไงก็เห็น
อืมแต่และ
แปลว่าถ้าสมมุติว่าเขากลับหัวมาอย่างเงี้ยมึงนอนข้างบนมึงอาจจะรอดก็ได้อย่างงี้ใช่ไหมแปลว่าตอนที่ไปปรึกษาไปปรึกษาหมอผีอ่ะมึงให้ข้อมูลไม่ครบ
อ่า ใช่ ก็นั่นนั่นแหละอันนี้ก็ไม่รู้อันนี้เป็นเรื่องที่ฟังมาเฮ้ยก็
อืม เออ
หลอนดีหลอนดี
เออเออกู
เออ
เรื่องเนี้ย
คล้ายคล้ายๆเรื่องของมึงเลยเจอ
ตอนแรกอะงง
หายเจอเออ
งงอย่างหนึ่งคือทำไมมึงได้ฟังไหม
ไม่ได้ฟัง
เออคือมันมัน
อืม
ไม่ ไม่เคลียร์ตรงที่อะไรบ้างเรื่องเรื่องมันงงแต่ว่าพอมาตอนสุดท้ายว่าผู้หญิงมันห้อยหัวมาเอออันนั้นกู
อืม อ่า
get ชอบความเงื่อนไขอะไรแบบเนี้ยเออเรื่อง
อืม
ให้ได้ไขให้ได้ไข
เนี้ยเรื่องนี้มันเด็ด
ก็ประมาณนั้น
แต่สุดท้ายก็นอนบนเตียงใต้เตียงก็ตายอยู่ดี
ตายอยู่ดี
เออกูว่ามันยังไงก็ไม่รอด
เออ ถ้าเขาจะเอาชีวิตมึงอ่ะอ่า
เออยังไงก็ไม่รอด
ใช่
อ่าอ่า
ก็ประมาณนี้เรื่องนี้
อืม ชอบ
สั้น
เงื่อนไขของเรื่อง
เออดี
เออเงื่อนไขการ เนี่ยแหละที่มันตายอะไรเงี้ยก็กูห้อยหัวลงอ่ะเออเหี้ยเจ๋งเจ๋งชอบชอบชอบ
เออ
นะฮะพี่แม่มีเรื่องอะไรจะเสริมไหม
ไม่มีครับ
มีคำคมไหม
ๆวันนี้
ไม่มีครับ
วันนี้ไม่ขอไม่มีที่เลย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะจริงๆไม่มีอะไรเลยพี่แมนมาสองอาทิตย์แล้วไม่มีอะไรเลยว่างเปล่ามากๆอะนะครับผม
แวะมาสอดแทรก